จ้ะ เก็บไข่ก่อนจ้ะพี่น้องบ่ได้มาเก็บสามมื้อเนาะ เบิ่งค่ะไข่หน่วยใหญ่แล้วเด้นี่ แต่ว่าไข่ติเพิ่นออกหลายโตแล้วจ้ะ เอาอาหารให้เพิ่นกะมาเก็บนำเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเหยียบแตกจ้ะพี่น้องน่าจะเหยียบแตกไปแล้วลูกหนึ่ง จะจักโตจักไข่ดอก สองสี่หก แปดสิบ สิบสองไข่จ้ะแต่ว่าเหยียบแตกไปไข่หนึ่ง เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาด หลายเมนะคะเพิ่นมาไข่เพิ่นกะบางตัวก็มานอนนะคะ น่าจะ สามโตมั้งค่ะนี่ไข่นี่ เพราะว่าลักษณะไข่เพิ่นต่างกันอยู่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเป็นเซตเอาจ้ะ นี่ ไปเก็บไข่นกด้วย เนี่ยไข่นึงมันเฮ็ด เพิ่นเหยียบแตกจ้ะนี่ มันเหยียบแตก เก็บไข่อันนี้ด้วยโอ้ยพูดนะคะนั่นนึงอยู่พุ่นจ้ะ ไข่ตัวหนึ่งมาอยู่นี่ เอาเข้ามาไข่อยู่นี่ไข่ยาวๆใช่ไหม จ้ะ ไข่นก ค่ะ อุ๊ย ขอไข่หน่อยนะ ไข่กันเยอะไหมตีเอาอันนี้มาตักเอาจ้ะพี่น้องแนะนำตีมาเลยนี่จ้ะ ไข่นกนี่สิเก็บไปเฮ็ด กระเพาะปลาจ้ะพี่น้อง เพราะว่า จะไปกินอาหารน้ำพีเพิ่นจ้ะ แต่ฟังข่าวพ่อใหญ่ก่อน นี่ ตักแบบนี้เลยจ้ะเด็ดมาทีละสองลูกเลย ดูอาการสามีด้วยจ้ะ ว่าเราจะไหวบ่ หลังให้คีโมมานะคะ ถ้าเราโอเคเราก็ไปได้ถ้าเราบ่โอเคก็ไปบ่ได้ ขอบคุณที่ แนะนำเทคนิคเด้อจ้ะ ตักไข่ปันตักอหย่างโหลนะคะ แต่มันก็ง่ายดีได้ทีละสองลูกเลย สองฟองไม่ใช่ไม่ใช่สองลูก จ้าดตี พามาเบิงผักเนาะที่ตี เพาะกล้าไว้จ้ะเบิ่งเนี่ยอันนี้ตีจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง แต่ว่ามันคือบ่อวบฮะหรือว่ามันยังใหม่อยู่จ้ะแต่ว่าต้นไอ้กอเพิ่นเนี่ยประมาณ สี่ห้าปีแล้วได้จ้ะ ปลูกเป็นเพราะหยังเนาะ อันนี้ต้นอันนี้ ที่เพาะเมล็ดผักไว้จ้ะเตรียมไว้ข้างนอกเลยแหละ อากาศก็บ่ค่อยดีปานใดดอกจ้ะ เป็นก็ขึ้นอยู่เนาะอันนี้เป็นอิหยังเนาะ เขียนไว้อยู่เด้ กวางตุ้งขาวอันนี้ อันนี้เป็นผักกาดขาว ส่วนอื่นบ่เห็นออกเนาะ จ้ะ เดี๋ยวรอก่อนอากาศมันยังอันนี้อยู่เนาะ ไปเบิ่งแป้งผัก มะเขือเฮาก็โอเคอยู่จ้ะ มะเขือเทศ อากาศอันนี้อุ้ยผักตีตีต้องมาเด็ด เด็ดเอายอดออกเลยนี่จ้ะ เดี๋ยวต้องมาตัดไปกินเนาะ นี่จะเริ่มขมแล้วค่ะเนี่ย เบิ่งดู ผักชีล้อม งามๆเลยจ้ะ เนาะ ตุ๊ตู่ก็มาด้วย นี่ค่ะกำลังติดปีหน้าเขาจะได้มีเก็บกินนะจ๊ะ นี่ของตีออกแล้ว อันหอมจะหอม หอมขาวหอมแดงกับหอม อันนี้แล้วก็นี่มี อัน หน่อไม้ฝรั่งจ้ะไม่เป็นหน่อไม้ฝรั่งอัน เอียงเกาะ ซื้ออย่างเนาะตีลืม มันฝรั่งเนาะจ้ะ เนี่ยที่ปลูกแถวหนึ่งเนี่ยแหละจ้ะหัวเล็กๆสีขาว ตัวนี้ก็เป็นหอมเนาะ นี่จ้ะแล้วจะต้องมาเก็บแล้วเด้ ปะนั้นเพิ่นจะขมจ้ะเพิ่นจะเก็บให้เพิ่นแตกยอดใหม่เนาะ นี่นี่จ้ะ ส่วนกลางนี่ก็เป็นต้นอันนี้แม่จ้ะ ตีลืมซื้อสีคล้ายแรดิชนะคะแต่ว่ามันจะหัวใหญ่กว่าเนาะ สีขาวที่เข้ามาเฮ็ดซุปนั่นจ้ะ ซื้อว่าอย่างเนาะพี่น้องแล้วก็แซมไปด้วยต้นหอมเนาะ เพราะเขาบ่มีพื้นที่อะไรเราก็เอาอันนั้นอันนี้มาแซมกันไว้จ้ะ แต่อันนี้สรุปขึ้นดีอยู่จ้ะกลางแต่ก้อนหมู่พุ่นเนาะ ขึ้นดีอยู่ที่ว่าจะถอนแยก แต่เบิ่งก่อนอาจจะบ่ถอนนะคะให้เพิ่นขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย นี่ อันนี้ก็หอมแล้วมาลงจ้ะหอมพ่อใหญ่เราซื้อมาให้ปลูก เนาะอันนี้เป็นบรอกโคลีจากการปักชำยอดจ้ะตอนนี้กำลัง อันนี้แล้วกำลังติดราก แล้วนี่เอาลงตรงนี้เพื่อเราได้ได้กินยอด เพิ่นเนาะ แล้วก็ตัวนี้คือกันจ้ะจากการที่เราซื้อมากินแล้วเราก็ปักชำไปเอาปักลงดินเลยจ้ะมันออกรากเราก็เอามาปลูกเนี่ยเอาไว้เอาดอกเอาอันเพิ่นจ้ะเก็บกินใบเพิ่นก็ได้เนาะกวางตุ้งฮ่องเต้ ดอกทานตะวันฝนตกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ย ทานตะวัน แต่ว่าอันนี้คือตีคือบ่ออกฮะถั่วลันเตาแม่จ้ะ โอ้นี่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 โผล่มาแล้วพี่น้อง นี่ค่ะถั่วลันเตา นี่ ว่าแต่นั่งบ่ออกจ้า ปีนี้ปลูกแค่เครื่องถุงเองจ้ะ ออกมาให้มันได้เมิดเนาะแต่ก็ออกมาแน่แล้วจ้ะนู่นนู่นนู่นอ้ายฝนตกพี่น้องไป หาหลบฝนก่อนเด้อจ้ะมาที่นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ผักชีลาวจ้ะซื้อเพิ่นมาแล้วค่ะแล้วก็เอากินแล้วก็เอา รากเพิ่นมาปัก เอามาเสียบเนาะ อันนี้ก็แรดดิสก็ออกอีหยังบุจ้ะ เป็นเม็ดเมล็ดเก่าเนาะเมล็ดหมดอายุแล้วจ้ะตีก็เอามาลงแต่ว่า ทรงบ่ค่อยงามจ้ะ เดี๋ยวเอามาลงใหม่เนาะ นี่ก็เป็นเฟิร์น นะคะอันนี้แบบขนเราไม่กินนะจ๊ะ แต่ว่าปลูกไว้ ประดับสวนซื่อๆจ้ะ ปลูกไว้ประดับสวนกับ เป็นไม้ประดับไปเนาะ กอใหญ่ๆจ้ะ บ่บ่คือกอผักกูดเด้อค่ะกอผักอันนี้มันจะเป็นใหญ่ๆกอผักกูดมันจะขึ้นมาเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเนาะ เนี่ยต้นหอมมันเก็บไปกินแล้วนะคะงามๆอยู่เนาะอันนั้นดอกขี้ยานะคะ เก็บเอาข้างทางเอามาปลูก ดอกไม้ตีมันเอามาจากพี่เพิ่นมาค่ะก็ งาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องเด้อจ้ะ นะคะมื้อนี้ก็ทักทายกันจักหน่อยเนาะพาเบิ่งแปลงผักพาเก็บไข่ไก่ไข่นกเนาะจ้ะเพราะว่ามื้ออื่นจ้ะ อ่าเอาไปเฮ็ด กระเพาะปลาเนาะจ้ะแต่บ่มีกระเพาะปลาเด้อค่ะเอาหนังหมูใส่แทนหนังหมูเนาะ นะคะ เนาะมื้อนี้ก็พ่อใหญ่ไปเอายานะคะไปเอายาเพิ่มเนาะ เมื่อวานก็ไปถอดสายคีโมออกนะคะ เป็นสาย เอ่อน้ำยาเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะให้อยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะเพิ่นก็จะให้ตัวน้ำยาตัวนี้มานะคะเพื่อที่จะมันใช้เวลาโดนเนาะตัวนี้มันใช้เวลาสองมื้อนะคะมันถึงหมดเพราะว่ามันเป็นก้อน บอลลูนแบบประมาณนี้เลยจ้ะก็แขวนอยู่เนาะ นะคะมื้อนี้ ดูอาการไปอาบน้ำ เราจะไปข้างนอกเนาะค่ะ เราไปอาบน้ำ ได้ยินแต่เสียงแบบ เสียงแบบหายถอนหายใจนะคะ หืดหืดหืดอยู่ ตีก็เลยถามว่าเป็นหยังบอกว่าผมฉันร่วง ออกมาเป็น คือรักษาผมนะคะผมร่วงออกมาเป็นกำเลยค่ะ เป็นกำเลยว่าซั่น แต่ว่าตีเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะก็เลยแต่ว่าบ่ได้อันนี้ บ่ได้แบบว่าเว้าอิหยังเนาะ เราก็เลยแบบเหมือนเสียความมั่นใจเหมือนกับอันนี้เนาะ นั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังคืออีกจักหน่อยก็ต้องโกนอยู่แล้วนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าจั่งใดผมก็ต้องร่วงนะคะ แต่เราก็บ่คิดว่ามันจะร่วงเร็วขนาดนั้นเนาะ ก็ให้คีโมรอบนี้เป็นรอบที่สองเนาะจ้ะ ก็อีกหลายรอบอยู่เนาะ เพราะว่าเดือนหนึ่งไปให้สอง สองเทื่อเนาะจ้ะ สองอาทิตย์ต่อครั้งเนาะ เออค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีผลข้างเคียงก็คือว่าผะอืดผะอมเนาะจ้ะ แต่มื้อให้มามื้อแรกบ่ บ่ บ่ บ่เป็นหยังจ้ะ มื้อแรกมื้อที่สองบ่เป็นหยัง มันพอแต่ไปถอดสายอันนี้ออก สายยาออก เป็นผะอืดผะอม เป็นเพลียเพลีย เวียนหัวว่าซั้นว่า ก็เลยบอกว่า เออ เธอพักผ่อน เธอแบบอย่าเพิ่งเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ก็เลยรอเบิ่งอาการเลาอีกจ้ะว่าจั่งใด แต่ดีแท้ว่าเลาบ่ บ่ฮากเนาะจ้ะ บ่ฮาก บ่อันนั้น บ่เป็นแบบบ่แพ้คักจั่งซี้ แต่ก็แพ้อยู่ก็มีอาการแพ้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้ บ่ได้คักคือคนอื่นเขาเนาะ จั่งแฟนเก่าเลาน่ะค่ะ แม่ของลูกชายเลาน่ะ เลาแพ้จนเลาบ่สามารถให้คีโมต่อได้เนาะ ก็เป็นผลบ่ดีกับเลาล่ะค่ะ เพราะว่ามัน มันก็อาจจะผ่าตัดออกมาอาจจะลาม อืม กลับมาแล้ว มาเบิ่งไก่ ไก่ไข่ก็โดน คือแบบว่ามันหลายโตนะค่ะ ไข่นำกันเนาะ แล้วก็ เอ่อ มันเหยียบกันแตกจ้ะ อีกตัวหนึ่งแสดงว่าอยากไข่แรงแล้วซุมอื่นยังไข่บ่ทันได้แล้ว ก็เลยออกไปไข่ข้างนอก ข้างนอกถาดเลยจ้ะ ต่อไปก็ต้องเก็บมื้อ มื้อต่อมื้อล่ะจ้ะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าไข่มื้อหนึ่งเพิ่นไข่จักโตเนาะนะคะ แต่ที่แน่ๆน่าจะประมาณสามโตนะคะ ที่ ที่สังเกตเบิ่งเนาะ ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> เว้ากับแมว อืม ไคอยู่มื้อนี้ลุกออก เอาน้ำลุกออกไปย่างเล่น เว้ากับแมวกับไก่กับนก ย่างเบิ่งนั้นเบิ่งนี้ได้อยู่ เมื่อวานเลา แอแหล่เลยจ้ะ กลับมาจากถอดสายอันนี้ก็แอแหล่เลยค่ะ อืม นั่นล่ะ ฝนตกอีกแล้วย้อน ตกแรงแล้วจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ แล้วถามพี่น้องถามมาว่าเป็นหยังพ่อใหญ่คือได้ไปให้คีโมเลาเป็นอิหยังนะคะ เลาเป็นมะเร็งค่ะ มะเร็งลำไส้กับ อยู่ที่ปอดเนาะ อ่าค่ะ ก็รักษาไปตามอาการเนาะ พี่น้องหลายคนก็บอกแนะนำเข้ามาว่า เออ แบบหมอตรงหั้นดี หมอตรงนี้ดีเนาะ ซี้นะคะ ก็ ก็ไปบ่ได้คือเก่าค่ะ ต่อให้เมืองไทยหมอดีกว่านี้ก็ไปบ่ได้ เพราะว่าเรามีลูกเนาะจ้ะ ถ้าแม่นเลาไปก็บ่มีไผเบิ่งดูแลลูก อีกอย่างหนึ่งอยู่นี่สวัสดิการเขาฟรีทุกอย่างเนาะ แม้กระทั่งแท็กซงแท็กซี่ก็ฟรีจ้ะ ถ้าไปเมืองไทยค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ค่าอยู่ค่ากิน ค่ายูกค่ายา ค่าหมอเนาะ มันก็สิหนักหนาไปกว่าเก่าเนาะจ้ะ มันก็เลย นั่นล่ะ เราก็รักษาอยู่นี่ล่ะจ้ะ ค่ะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ตีก็จะลาพี่น้องเข้าไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะที่เขามาติดตามรับชมและถามถามไถ่ถามข่าวเอ่ออาการของพ่อใหญ่มาตลอดเนาะจ้ะเนาะก็คือแบบว่าเพิ่นพี่น้องที่แบบยังบ่ทันได้รู้ข่าวได้ยินตีเว้าผ่านไปในในคลิปจั่งซี้ก็สงสัยนะคะตีก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะส่วนพี่น้องที่รู้ข่าวแล้วแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดก็ยังถามไถ่กันเข้ามานะคะนั่นล่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย